เอ้านี่นะครับ เป็นได โอ้ ไซส์ใหญ่ โอ้ ไปละ เบอร์ ไหนคุณ ได้ปลาไหม บายบาย
ไม่ได้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับ มือนี้กะ cool จะไปตกปลาอีกคือเก่าครับแต่ว่ามือนี้ มาสำรวจหมายครับ บ่ได้มาคนเดียวมากับ ลูกชายอ่านี่ไงแทนคุณสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ไง ยิ้มหน่อยแบบนี้เออนี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อยู่ไหนนี่ อยู่ที่ วนอุทยาน ภูผาแด่น นะครับวนอุทยานภูผาแด่น
พ่อไป
ไหนตรงไหน โอเคเดินไปได้เลยเดินไปเดี๋ยวพ่อพาไป รอก่อนรอก่อนอย่างนี้แหละ วนอุทยานภูผาแด่นนะครับจะ มาสำรวจเบื้องไม้ครับ พาลูกชายมา พาลูกชายมาออกออกรอบครับมาฝึก ตกปลาครับ บรรยากาศกา น้ำกะกำลังสวยงามเลยครับ น้ำกำลังสวยเลยน้ำขึ้นหลายครับ อ่าน้ำขึ้นหลายข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะครับภูเขา เดี๋ยวมื้อนี้มาติดตามเบิ่งครับว่าสิมีผลงานให้ได้รับชมบ่นะครับแต่ว่าตอนนี้ <laughs> มวนแล้วครับตัวเล็กนะครับตัวเล็ก ฝึกโยนเบ็ดนะครับฝึกโยนเบ็ด อ่าโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ อ่าโยนโยนโยนไกลมากเลยใช่ไหม นี่โอ้ไกล ไกลมากเอาหมุนมาหมุนมาหันได้ปลาไหม มาดูสิ มาเดี๋ยวเข้ามาลองเบิ่งครับกับเหยื่อ เหยื่อย่างไทยภู ไฮโบแมนครับ <laughs> ลองเบิ่งกับเหยื่อ เหยื่อตะลักนะครับกระเดือกแตกนะครับกระเดือกแตกตัวน้อยๆครับใบหลิวตีน้ำดังๆครับเดี๋ยวลองเบิ่งครับ ลองเลาะเบิ่งตามขอบๆนี่ครับ มีตัวโดนแน่มีตัวโดนแน่ มีปลาคอน้อยครับ อืมสวบปลา สวบปลาหน่อยครับ เอ้านี่นะครับเป็นไดโอ้ไซส์ใหญ่ โอ้ยรุดซ้ำโอ้ <laughs> รุดซ้ำครับ ใส่ใหญ่หลาย ตัวซ้ำกันกับเหยื่อนี่แหละเมื่อกี้นี่ โอ้ ทำไมครับทำไม นี่ครับมีอาการมีอาการ ขอหน่อยขอหน่อย เราครับ นี่อยู่ใกล้ๆนี่อยู่ใกล้ๆฟังนี่ครับ ไหนมาให้ถ่ายรูปแน่ ขอหน่อยครับ ลอยตามมา นั่น ได้แล้วนะครับนี่นี่ ตอนนี้ล่องลุยน้ำลงมาเบิ่งครับ ว่าสิโยนเข้าไปในป่านี่โอ้สิโยนได้บ่น้อนี่ ขึ้นไปหาฟังครับ โอ้ลำบาก เบื่อมีเจ้าถิ่นครับ นอนอยู่นี่ แล้วก็สวยนะแต่ว่าน้ำลึกครับเขาบ่ได้ ก็คือครับหกโพด โอ้โห ไปแล้วเบิ่งเบิ่ง อันนี้งูครับนี่ลอยอยู่นี่ มันไดีกินเหยื่อปะนี่ มีหยุดมีหยุดมีหยุด เบิ่งนะครับ มันจะไล่เหยื่อครับวะ มีงูหน่อยครับ มีตัวมีตัว ให้คุณได้ปลาไหมนี่ ได้ปลาไหมให้คุณนี่
ขอบคุณไม่ได้บาย
ไม่ได้ปลาเลยมันกัดเบ็ดให้คุณไหม
ไม่ค่ะขอบคุณมองมาแล้วแล้วคนตกมาแล้วมันเป็นใบไม้
มันเป็นใบไม้เหรอโอ้ยทำไมไม่เอาปลาลูกเอาใบไม้มาทำไมล่ะ
แต่ว่ามันก็กระโดดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มันกัดเบ็ดแทนคุณเลยใช่ไหม
เรามันก็กระโดดยังไงแล้วคุณก็จมไปแล้วมันก็ไม่กัดเด็ก
รอดู หืม หืม <laughs> นี่ครับนี่ครับอยู่ไกลนี่ เดี๋ยว ตายอย่างน้อ มีตัวมาทักทาย ครับลูก นั่นนั่น เอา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 ตามมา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  ครับผม สำหรับ ผลงานในมือนี้กะ บ่ได้จักตัวครับแต่ว่ามีมีตัวมาทักทายอยู่นะครับมีปลาคอหน่อยมาทักทาย <laughs> บ่ได้ปลาครับพามาสำรวจหมายนะพามาเบิ่งลูกชายครับ ไอ้คุณ
บ๊ายบายครับ
ได้ปลาไหม บ๊ายบาย
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยครับ <laughs> โอเคครับอ่าคลิปหน้าครับคลิปหน้าอ่าคลิปหน้าจะพาไปไหนนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวครูจะพาไปตกปลาที่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็
ไปกันเลยไปถือเอาเบ็ด
ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศสวยๆครับนี่ครับเป็นอ่างเก็บน้ำด้วยครับนี่อ่างเก็บน้ำนะครับอยู่ อยู่ไสเหรออยู่หนองไผ่นะครับหนองไผ่
จะไปปีแล้ว
วนอุทยาน ภูผาแด่นนะครับภูผาแด่นบรรยากาศก็ เป็นตามาแคมปิ้งครับหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวมาแคมปิ้งมาตกปลาได้ครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับอ่าในคุณบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย
บาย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 